เอง พาเขามาทำอะไร ดูสภาพ น่าเกลียด ตัวเองพาเขามาทำอะไร ให้ไปไงนี่ งาลิกเท่ๆเลย
ไปขึ้นข้างบนนี้
<laughs> กลับทางเดิมนะคะ หนักใจ ขึ้นตรงนี้ไม่ใช่จะลิกอีกบ่ เหม็น จังเลย อ้วนทำอะไร หาสงสารรถตัว สภาพ ระยะทาง ร้อยเมตร โอ้โห ปื๊ด มาลักมะขาม ฉันมาทำอะไรที่นี่ เปิด
อ้วน เป็นยังไงอ่ะ
เด็กอ้วนอยากกินมะขาม ที่รัก
ฮะ
นี่ไง ปื๊ด อันนี้มีเจ้าของไหมเนี่ย
อืม
จริงอะ
อ่ะ
จริงอะ สาระ มารักของเขาบ่อยไหม
รักอะไรมาเอามาเก็บ เฮ้ย
นี่ไงร่มนี่ไงเกาะไปวะเอ้า ใครหิวมะขามเนี่ย
หมา
บ้าบอ เราเราแค่เห็นเราแค่อยากกินเฉยๆเราไม่ได้อยากเราเราไม่ได้หิวอะไรขนาดนั้น เราไม่ได้จะเป็นจะตายขนาดนั้น นี่นะคะ มะขามอ่อนเยอะๆจ้า อือบะบะ นะสภาพ แพ้ท้องปะเนี่ย ที่รักแพ้ท้องหรือเปล่าคะ
ไม่รู้ โอ้
โอ้เหยียบขา อืม ให้อภัยเก็บมะขามให้ให้อภัย
ไม่ให้ใครนอนนอกบ้านนะจริง
เฮ้ย ไม่อยากหรอกค่ะ เยอะแล้วนะ แล้วมะขามที่บ้านมันไม่หวานนี่โอ้มันไม่ไม่เปรี้ยวนี่ อันไหนเปรี้ยวกว่ากัน
ไม่รู้อันนี้ยังไม่เคยกินเลย
อ้าว ที่กินเมื่อวานอะอร่อย
นะมะขามอยู่บ้าน
กำลังดีแล้วทำไมไม่เก็บที่บ้าน
มันต้องปีน
แค่นี้ทำเพื่อเราไม่ได้หรอ แค่ปีนเก็บมะขามทำเพื่อเราไม่ได้หรอ
ไปนี่แหละนี่แหละ
ว้า
รองเท้าอยู่ใส่วะ
โอ้ รองเท้าไปไหนนี่ เหยียบหนามเด้อ
ขึ้นข้างบน มาลงข้างล่าง ถมเองนะเนี่ย
ใคร ใครถม เออ เออ เอาออกดีๆนะ อาจจะขึ้นข้างบนใช่ไหม หรือจะกลับเส้นเดิม ว้า ทางก็ทุลักทุเลเกิน เหยียบน้ำเนี่ยน้ำเยอะเลยอ้วน ไปเลยจ้า เข้ามาทำไมวะเนี่ย แดดก็ร้อน ดินแฉะอีกเอ้ยพามาทำไมวะ พามาเดินตามคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ น่ารัก ร้อนตีนไม่ถือให้นะถือเองนะมือไม่ว่างอึ๊บ ไปจ้า สภาพ โอ้ยหมวก ไปไปไปได้อยู่ หวา ดูทางข้างหลัง ปื๊ดเป็นรอย